ส่วนที่สามบ้างส่วนของสินค้าและบริการ เขียนว่าสินค้าและบริการไม่ได้หมายความว่าคุณต้องขายและสินค้าและบริการนะ บางธุรกิจอาจจะขายสินค้า บางธุรกิจอาจจะขายบริการ บางธุรกิจอาจจะมีสินค้าและบริการไปด้วยกันก็แล้วแต่เรานะคะ เพราะฉะนั้นส่วนแรกที่จะต้องเขียนคือแยกประเภทก่อนว่าสินค้าที่เราจะขายเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายให้องค์กรหรือขายให้ผู้บริโภค ถ้าขายให้ทั้งสองหน่วยงานก็ต้องอธิบายว่าถ้าสินค้าองค์กรขายแบบยังไง ขายให้ผู้บริโภคขายยังไง หรือจะแยกตามการผลิต คือบางธุรกิจนะคะอาจจะไม่ได้ขายไม่ได้ขายไม่ได้ขายให้กับลูกค้าทั่วไป อาจจะขายเป็นวัตถุดิบส่งให้อีกที่หนึ่งก็ได้ ผลิตเพื่อขายเองก็ได้ หรือซื้อมาเพื่อขายไปก็ได้นะคะ อันนี้ต้องเขียนอธิบาย หรือว่าจะแยกตามการส่งมอบก็ได้แหละว่าสินค้าเราเนี่ยคนซื้อต้องไปขนเองนะ ถ้าเราขายไม้ไผ่สำหรับไปทำข้าวหลามอย่างเงี้ย คุณต้องไปตัดเองที่ไร่อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือว่าขายซอฟต์แวร์ลูกค้าต้องดาวน์โหลดลงมาเอง หรือแยกตามพฤติกรรมการซื้อก็ได้ คือเมื่อลูกค้าสะดวกก็ซื้อไปเดินเลือกซื้อหรือสั่งผลิตพิเศษอะไรก็อธิบายไปนะคะ แยกประเภทสินค้าเสร็จแล้วต้องอธิบายลักษณะจับต้องได้สินค้านะ อันนี้ทุกคนคิดว่าคงเข้าใจ รูปทรงเป็นยังไง สีกลิ่นก็อธิบายไป แล้วก็คุณค่าจับต้องไม่ได้นี่สำคัญ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าเป็นตัวแปรที่เหมือนกับทำให้สินค้าเรามีความแตกต่างนะคะ จะเป็นเรื่องของแบรนด์ น่าจะถือเรื่องราวอดีต สินค้า โอท็อป สิ่งที่พยายามทำกันตอนนี้ก็คือเรื่องของคุณค่าจับต้องไม่ได้ เช่น อาจจะบอกว่าได้ห้าดาวมา หรือมีประวัติที่มา มี story ต่างๆ ก็ต้องเล่าไปว่าเรามีอะไรบ้างที่เป็นจุดแข็งสำคัญขององค์กรสินค้าเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราทำธุรกิจนวดแผนโบราณที่ว่าเนี่ย เราก็อธิบายว่าเรามีสินค้าทั้งหมดสามตัว ก็คือมีสามบริการ บริการเราเป็นยังไงบ้าง มีภาพประกอบ มีคำอธิบาย ก็เขียนอธิบายไปนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องมาทำสรุปให้เห็นนะคะ ประเด็นสำคัญที่จะต้องเขียนคือกลุ่มเป้าหมายเป็นใครนะคะ ประเมินสัดส่วนรายได้ คุณสมบัติจับต้องได้ จับต้องไม่ได้ ถ้าตรงกันเหมือนกันหมดก็เขียนเรียงให้เห็นว่าเป็นข้อเดียวกัน ก็ตัวอย่างแบบนี้นะคะ